สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ พบกับเราสองคนเหมือนเดิมทางช่อง 11 HD ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยท่าเรือในประเทศไทย
ท่าเรือ
ครับ
เราเนี่ยเป็นเมืองที่มีเป็นเมืองท่ามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
คือ
ยาวนาน
สมัยก่อนคือทางน้ำเป็นเส้นทางสำคัญ
ทางน้ำเป็นหลัก อ่า
ปัจจุบันทางน้ำก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน
ใช่
ใช้ในการขนส่งสินค้า
อือฮึ
การเดินทาง การท่องเที่ยว
อืม
เรียกว่าครบวงจร ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการพัฒนาท่าเรือต่างๆ เรียกว่าชุดใหญ่
อือฮึ
ทั้งท่าเรือเพื่อการส่งออกการนำเข้า
ครับ
และท่าเรือสำหรับการเดินทางภายในประเทศไทยเราเชื่อมโยงทั้งหมด
อืม
ตอนนี้คือสะดวกสบายมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูท่าเรือหลักๆ ที่เราใช้ในการนำเข้าส่งออกสินค้าก่อนนะครับ
อ่า
ก็ แน่นอนการขนส่งทางท่าเรือเนี่ยจะประหยัดต้นทุนกว่าทางบกได้เยอะ
อืม
ตามสถิติเขาบอกได้ มีการประหยัดถึง 36% โดยเฉลี่ยนะ
โอ้โห
ก็คือ 1 ใน 3 ต้นทุนลดลงนะครับ
ครับ อือฮึ
อย่างท่าเรือกรุงเทพหรือว่าท่าเรือคลองเตย
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าเก่าแก่
อือฮึ
และมีความสำคัญทางระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยเรามาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ มีผู้ใช้งานเนี่ยมากกว่า 10 ล้านคนนะครับ แล้วก็มีการรองรับสินค้ามูลค่าสูงและผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภคนะครับ รองรับการเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าจากท่าเรือแหลมฉบังชลบุรี ซึ่งเป็นท่าเรือใหญ่อีกจุดหนึ่งเนี่ยมีการเชื่อมโยงกันนะครับ ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องคนไทยมาอย่างยาวนาน และก็มีการพัฒนาไปสู่อนาคตอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
ส่วนอีกแห่งหนึ่งคือท่าเรือแหลมฉบัง อันนี้อยู่ที่ชลบุรีนะครับ ก็เป็นท่าเรือน้ำลึกหลักอีกแห่งหนึ่งของไทยเรานะครับ เป็นประตูการค้าระดับโลกเลยนะ ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ
ครับ
เป็นท่าเรือประเภท gateway port อันดับที่ 3 ของโลกนะครับซึ่งยังไม่นับรวมท่าเรือทั้งหมดในประเทศจีนนะครับ
อืม
โดยเป็นรองจากท่าเรือลอสแองเจลิสและท่าเรือลองบีชนะครับโอ้สุดย้อดนะ
โอ ยนี่ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
ว่า
โอ้โห
ถ้าใครเคยไปเนี่ยคืออลังการ
อ่าอ่าอ่าอืม
ไฮเทค แล้วก็เป็นศูนย์รวมทางเศรษฐกิจ
ครับ
ให้พี่น้องคนไทยกระจายรายได้อย่างต่อเนื่องทั้งในเรื่องของสินค้าและการทำงานนะครับ
อืม
มันเชื่อมโยงหมด และท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยก็มีการพัฒนา
ครับ
ไปสู่ระยะที่ 3 ตอนนี้กำลังเดินหน้า
อืม
ซึ่งจะช่วยสร้างงานสร้างเม็ดเงิน
ครับ
ให้กับพี่น้องคนไทยมากขึ้นไปอีกนะครับแต่ก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลผลกระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
ส่วนท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนอันนี้ก็เป็นทางตอนบน
อืม โอ้ขึ้นไปตรงนู้นเลยอ่า
เชื่อมโยง กับประเทศในลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนนะครับก็คือประเทศจีนทางใต้นะครับเมียนมาและประเทศลาวนะครับซึ่งเป็นการ
ครับ อืม
ขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนระหว่างประเทศเพื่อนบ้านด้านบน
อืม
เชียงแสนนี่อยู่มุมหนึ่งถูกไหมคุณอ๊อฟ
ครับใช่ใช่
ก็อยู่ในพื้นที่เชียงรายนะครับ
ครับ
ก็เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านของเรารวมถึงท่าเรือเชียงของอันนี้ก็อยู่
อืม
ในพื้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ครับ
นะครับก็เป็นท่าเรือที่มีความสำคัญเชื่อมโยงกับทางฝั่งประเทศลาวนะครับทั้งส่งออกสินค้านำเข้าสินค้านะครับสร้างเม็ดเงินสร้างงานกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศ
อืม อืม
รวมถึงสินค้าทางการเกษตร
ครับ
สินค้าอุตสาหกรรมอาหารต่างๆมีความสำคัญอย่างมากท่าเรือนะครับถ้าไปทางใต้เนี่ยถ้าท่าเรือหลักก็คือท่าเรือระนอง
อืม อ๋ออยู่ฝั่งอันดามัน
ถูกต้อง
อืม
อันเนี้ยก็เป็นเชื่อมโยงการค้ากับกลุ่มประเทศเอเชียใต้ตะวันออกกลางยุโรปและแอฟริกา
อื ม ครับ
คือเราเนี่ยมีหลายมุมเลย
อืม
แล้วก็เป็นความสะดวกในการเส้นทางเชื่อมโยงกับประเทศต่างๆนะครับก็ถือว่ามีความสำคัญและที่ผ่านมาก็มีการพัฒนา
อืม ครับ
อย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของชาวโลกนะครับ
อืม
โดยเฉพาะ ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยก็เป็นท่าเรือที่จะมีการยกระดับมากขึ้นไปอีก
อืม
คือตอนนี้เป็นระดับโลกอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะเรียกว่าเชิดหน้าชูตามากขึ้น
อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนไทยมากขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้คือท่าเรือระหว่างประเทศนะ
อ่าอ่า
ส่วนท่าเรือที่เราเดินทางกันในประเทศเนี่ยถ้าคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย การเดินทางทางเรือก็มีความสำคัญ
พวกเรือโดยสารอะไรพวกนั้นใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดนะเขามีโครงการเขาเรียกว่าท่าเรืออัจฉริยะ
อืม ครับ
นี่คือใช้เดินทางและใช้ท่องเที่ยวด้วยนะครับก็มีการยกระดับทางเรือในการขนส่ง
อืม
ภายในประเทศคือการเดินทางท่องเที่ยวไปมานะครับก็รถรางเรือ
อืม
เชื่อมโยงกันหมด
ครับ
ตอนนี้คือถ้าใครไปกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยโอ้โห แปลกหูแปลกตา
ใช่
เจริญไฮเทคอย่างมากรวมถึงท่าเรือเนี่ยสมัยก่อนอาจจะดูเก่าๆดูไม่สวยงามตอนนี้มีแผนงานที่ปรับปรุงใหม่
อืม
ออกแบบดีไซน์ใหม่
ครับ
คือสวยด้วยปลอดภัยด้วย
อืม
ดีด้วยสะดวกคล่องตัวและใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ให้ประชาชนมีการตรวจสอบเส้นทางการเดินทาง
ครับ
การเชื่อมโยงต่างๆการเช็คต่างๆเนี่ยจะมีความสะดวกมากขึ้นด้วยระบบเทคโนโลยี AI
อืม
ก็นำมาช่วยนะครับซึ่งก็มีโครงการที่จะพัฒนาเนี่ยหลายท่าเรือนะครับแต่ว่าณตอนนี้ที่มีการเปิดใช้งานมีการปรับปรุงชัดเจนแล้วก็มีท่าเรือกรมเจ้าท่าท่าเรือสะพานพุทธ
อืม อืม
ท่าเรือนนทบุรี
ครับ
ท่าเรือท่าช้างท่าเรือสาทรท่าเรือพยัพท่าเรือราชินีและท่าเรือบางโพนะครับ
อืม
อันนี้คือเดินหน้าแล้วนะครับและเดี๋ยวอีกหลายๆท่าเรือก็จะทยอยปรับปรุงและเสร็จเรียบร้อยเพื่อใช้ประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างสมัยก่อนผมเรียนอยู่กรุงเทพสมัยมัธยมนะ
ครับ อืม ฮะ
เมื่อประมาณ30 กว่าปีก่อน
ครับ
ก็จะนั่งท่าเรือข้ามฝั่ง ระหว่างท่าเรือวังหลังศิริราช
อืม อ่า
กับทางฝั่งธรรมศาสตร์
อ๋อ
นะครับแต่ว่าเป็นระยะสั้นเนาะแต่ว่าระยะยาวตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่มีคนใช้ประโยชน์เยอะมาก
อื มอืมอืม อื
แล้วตอนนี้ก็มีการพัฒนา
ม
สวยด้วยปลอดภัยด้วยไฮเทคด้วยใช้งานสะดวกด้วยท่าเรือไทยสุดยอด
ครับ อืม อืม
เรามีอีกท่าหนึ่งอันนี้คุณอ๊อฟน่าจะเคยได้ยินข่าว
เห็น ฮะ
ท่าเรือเฟอร์รี่ ชลบุรีไปสงขลา
ข้ามข้ามอ่าวไทยเลยแหละ
ถูกต้อง
อืม
อันเนี้ยคือเขาเปิดบริการแล้วนะ
ฮะ
คือท่านสามารถนั่งเรือได้นะจากสัตหีบนะไปที่สงขลา
อืม
ไปได้ทั้งคนไปได้ทั้งรถ
ครับ
และมีห้องพักเป็นลักษณะเหมือนโรงแรมด้วย คือไปถึงเอารถจอดไปนอนในห้องพักตื่นมาถึงเลย
อืม อืม
เห็นไหมสะดวกสบายนะครับใช้เวลาเดินทางเนี่ยก็ประมาณ20ชั่วโมง
ครับ
ซึ่งเร็วกว่ารถนะถ้ารถเนี่ยจะประมาณ 23 ถึง 24 ชั่วโมง
อืม
อันเนี้ยคือเร็วกว่าแล้วก็สะดวกกว่าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถใช้ในการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างภาคตะวันออกกับภาคใต้ได้ท่าเรือเฟอร์รี่ชลบุรีสงขลานะครับมีเรือบลูโดฟินนะครับก็เป็นเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่3ชั้น
อืม อืม ครับ
คือเรือเนี่ยบรรทุกรถ10ล้อได้60คัน
อืม
สินค้าเนี่ยก็ไปทางนี้ได้และรถเก๋งอีก20คันผู้โดยสาร586คน
อืม ครับ
อันนี้เที่ยวเดียวนะแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกบนเรือครบครันเลย
อืม
อาหารเครื่องดื่มห้องพักคือคล้ายๆกับเรือสำราญแต่ว่าราคาย่อมเยานี่อันนี้ก็ลองไปใช้บริการได้
อ๋อ อืม
เห็นไหมฮะการพัฒนาท่าเรือไทยเรียกว่าครบวงจรทุกมิติในการใช้ประโยชน์ของคนไทย
ครับ อืม ถูกต้อง
สุดยอดมากนะครับ
มาอีกประเด็นหนึ่งนะฮะก็น่าจะเชื่อมโยงจากเรื่องที่คุณต้นพูดมาในเรื่องของแหลมบางแหลมบาง
โอ้โหแหลมฉบังนี่โอ้ไฮเทคมาก
นะฮะ เพราะแห ลมบางเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ EEC
ครับ
เนี่ยมันก็เป็นอานิสงส์มาจากประเด็นนี้แหละครับในเรื่องของ EEC
ครับ
นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นศูนย์รวมเทคโนโลยีนวัตกรรมแห่งอนาคตที่จะดึงดูดนักลงทุนเนี่ยจากทั่วโลกนะครับมาในพื้นที่ EEC นะครับแล้วก็จะยกระดับประเทศไทยนะครับให้มีศักยภาพในมิติต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย EEC ครับถ้าย้อนไปนะครับ EEC นี่มาจากอะไรมาจากคำว่า Eastern Economy Corridor นะฮะซึ่งมันเป็นการลงทุนที่
ครับ
เรียกไงเชื่อมต่อมาจากสมัยก่อนเนี้ยที่มีในเรื่องของ Eastern Seaboard
ครับโทษช่วงชัชวาล
นะครับ เมื่อ 30 ปีที่แล้ว
ตอนเด็กๆครับ
นะพอจาก 30 ปีที่แล้วเนี่ยมันพัฒนามาได้ระดับหนึ่งเนี่ย
อืม
รัฐบาลชุดเนี้ย ก็ไปต่อยอด
ครับ
แล้วก็เน้นในจุดที่มัน เขาเรียกอะไรจุดที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่
ครับ
ไปเสริมให้มันแข็งแรงแล้วก็มีการพัฒนาในด้านต่างๆนะครับอีกหลากหลายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาเมืองเพื่อให้
อืม
เหมาะกับการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยกับการทำงาน
ครับ
แล้วก็ที่จะต้อนรับนักลงทุนด้วยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีในเรื่องของการส่งเสริมระบบดิจิตัลอย่างที่ คุณต้นพูดถึงเรื่อง AI
อืม
ทางภาคนี้เขาก็เอามาใช้เต็มๆเลยเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่
อ่า
นะครับ ถึงขนาดว่ามีศูนย์เขาเรียกอะไรสำนักงานส่งเสริมระบบดิจิตัล
ครับ
นะครับเข้ามา ในการที่จะมานำนวัตกรรม
อืม
นำองค์ความรู้อะไรต่างๆมาใช้ในพื้นที่ตรงนี้โดยเฉพาะที่ชลบุรีก็จะมีศูนย์โทรคมนาคม
ครับ
อันนี้จะเป็นศูนย์หลักนะ ซึ่งเป็นเกตเวย์อินเทอร์เน็ตเลย
อืม
ตัวใหญ่เลย
ชุดใหญ่ครบวงจร
ที่ใช่ชุดใหญ่ที่จะอำนวยความสะดวกในพื้นที่ EEC
ครับ
มี3จังหวัดใช่ไหม
ครับ
ชลบุรีระยองฉะเชิงเทรา
พื้นที่หลัก
ใช่ตัวอินเทอร์เน็ตเกตเวย์เนี่ยจะอยู่ที่ชลบุรีที่ศรีราชา
ครับ
นี่แหละจะเป็นตัวเชื่อมนะครับในทั้ง3จังหวัดนี้นะครับ
อืม
ว่าให้เกิดการเป็นเมืองที่ทันสมัยนะครับสามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานในด้านต่างๆได้แล้วก็จะมีในเรื่องของ
ครับ
Silicon Teach Park ด้วยที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ของชลบุรีนะครับ แล้วก็มีการจับมือกับภาคเอกชนนะครับนำนวัตกรรมนะครับอันเนี้ยศูนย์นวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยจะมีที่บ้านฉางด้วยนะ
อืม
ที่เขาจะเกิดขึ้นมาใหม่
ที่ว่าเมืองอัจฉริยะใช่ไหมเคยได้ยินอยู่
ใช่ ซึ่งขับเคลื่อนไปในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับที่ทางบ้านฉางนะครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับในพื้นที่ของตรงเนี้ยถ้าเราดู อีกจุดหนึ่งเนี่ย ที่ระยองก็จะมีที่วังจันทร์อันนั้นก็คือสำนักงาน
ครับ
EECI เนี่ยมาตั้งอยู่ในพื้นที่เลย
อันนั้นในเรื่องของการศึกษาและนวัตกรรม
ถูกต้องก็ถ้าอยู่ในวังจันทร์วัลเล่
ครับ
ซึ่งวังจันทร์วัลเล่เนี่ยมันก็จะมีทั้ง โรงเรียน
อืม
มหาวิทยาลัยโรงเรียนก็กำเนิดวิทย์
ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยก็วิทเทค
ครับ
นะแล้วก็จะมี EECI ก็ เขาเรียกอะไรเป็นลูกของสวทช
อืม
สวทชก็คือหน่วยงานที่เป็นนักวิจัยทั้งหลายเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเขาก็จะทำให้งานวิจัยต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยต่อไปมันจะไม่ได้อยู่บนหิ้งแล้ว
อืมเอามาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน
มันจะใช่มันจะถูกนำไปใช้
ครับ
ซึ่งมันจะไม่ใช่ในภาคธุรกิจ
ครับ
อย่างเดียว
อืม
มันรวมถึงภาคเกษตร
ครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันเอาไปมีการเอาไปใช้แล้ว
ครับ
อย่างเช่น ระบบให้น้ำอัจฉริยะ
อ่า
อะไรอย่างนั้น
การตรวจดูลมฟ้าอากาศ
ถูกต้องไวมากเทคโนโลยีไวมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อ่า การตรวจสอบคุณภาพของสินค้าทางการเกษตร
ถูกต้อง
แล้วก็ตลาดในเรื่องของราคาต่าง
ถูกต้อง แล้วก็ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นไอ้ตัวที่เอาไปห่อทุเรียนอ่ะ
ๆอืม
เขาเรียกโกลอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะฮะเป็นถุงแดงๆ
ครับ อืม
แต่พอเขาเอาไปห่อคุณต้น มันได้ผลจริงลูกสวย
ครับ
เนื้อได้เพิ่มขึ้นเออมันก็แปลก
ครับก็คือใช้เทคโนโลยีมาช่วยเกษตรกร
แต่ เออซึ่ง เราก็ผมก็ไม่รู้นะว่าในเชิงลึกอะเขาเอาใช้อะไรทำเป็นถุงอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปห่อทุเรียน
ครับ อืม
เออแต่มันกลับกลายว่ามันให้ผลดีมันให้น้ำหนักดี
อาจจะมีแร่ธาตุสำคัญ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ ไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม
ครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับเขาบอกว่ามีโครงการสวนต้นแบบด้วยนะ
อืม
โอ้โหสวนนี้สวนคุ้นเคย
ครับ
ของพวกเราสวนยายดาเจ๊บุญชื่น
โอ้โห อันนี้เขาเป็นสวนเกษตรที่มีคุณภาพมาเนิ่นนาน
นะฮะ ใช่แต่เขาตัดสินใจนะคุณต้นวันนี้จะเป็นโครงการสวนต้นแบบเลยในเรื่องของ
ครับ
Smart Farmer
ครับ
ใน EEC
อืม
นะครับไปจับมือกับ IRPC
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเขาอะเป็นทั้งปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
นะแล้วก็เป็นทั้งผู้นำ
ป้าบุญชื่นนะ
ใช่ในชุมชนแล้วเมื่อมีการมาจับมือ
ครับ
กับภาครัฐนะกับภาคเอกชนเนี่ยมันก็จะพัฒนาเป็นต้นแบบให้กับสวนอื่นๆ
ครับ อืม
ในการที่จะเข้าสู่ทำน้อยได้มาก
ครับ
อันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรได้
โอ้อันนี้
เพราะที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรน่ะเหนื่อย
สำคัญ ทำมากได้น้อย
เอออะไรอย่างนั้นน่ะแต่อย่างที่คุณต้นบอกอะไอ้เรื่องระบบน้ำระบบ
ครับ อืม
อะไรนะดูสภาพดินฟ้าอากาศเนี่ย
ครับ
บางทีแหละคุณไม่ต้องไปเดินดูทุกที่ละพอถึงเวลาให้น้ำอ่ะกดให้น้ำโป๊ะ
อืม อืม
แล้วก็จะไปทำประโยชน์อย่างอื่นก็ได้
ครับ
ส่วนไอ้เทคโนโลยีไวมากวิเคราะห์เลยว่าเอ๊ะช่วงนี้ ฝนมันมาขนาดนี้
อืม
เราต้องให้น้ำแค่ไหน
ครับ
เอ้ยมันจะเพียงพอไหมหรือต้องให้เพิ่ม
อืม
หรือเอ้ยแค่นี้พอแล้วเพราะว่าอากาศคือดินอุณหภูมิได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันจะเพิ่มองค์ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วย
คือเอาเทคโนโลยีมาช่วยคือภูมิปัญญาในเกษตรกรเราเก่งอยู่แล้วแต่ว่ามีเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยด้วยก็ยิ่งบวกพลังเข้าไป
ใช่ใช่ มีอยู่แล้ว อือฮึ อือฮึ ถูกต้อง
ทำให้เหนื่อยน้อยลงแต่ว่าได้มูลค่ามากขึ้น
ถูกต้อง ใช่แล้วที่สำคัญก็คือเนี่ยเขาจะไปฝึกให้เกษตรกรแต่ละรายเนี่ยเป็น smart farmer
ครับ
เพราะว่าการเป็น smart farmer นะครับมีเทคโนโลยีจะดียังไงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายอย่าลืมว่าต้องมีคนควบคุมเทคโนโลยี
ใช่ ครับ
เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าแรงงานใน EEC ขาดยังไงขาดแบบนี้แหละ
อืม ครับ
คือมันมีเทคโนโลยีไงแต่มันขาดแคลนคนที่จะไปควบคุมเทคโนโลยีอีกทีหนึ่ง
ก็คือต้องมีองค์ความรู้ต้องมีภูมิปัญญาด้วย
ถูก ถูกใช่ครับ
ซึ่งเกษตรกรไทยเก่งมากอยู่แล้วเรื่องพวกนี้
ใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของประเด็นตรงนี้ครับการเป็นสวนต้นแบบนะฮะของสวนยะดาเนี่ยมันก็จะรวมถึงในเรื่องของการ ท่องเที่ยว
อืม
เป็นศูนย์ความรู้ในเรื่องของการ องค์ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรด้วย
ครับ
คือจะให้เดินไปคู่กันทั้งเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของ
ท่องเที่ยวด้วย
ท่องเที่ยวด้วย
เกษตรได้ผลดี
เกษตรด้วยแล้วก็เป็นศูนย์ที่มีองค์ความรู้ด้วย
ครับ
เพราะเขาก็มีความรู้เรื่องหมอดินอย่างเงี้ย
อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
ดูสิเห็นไหมแต่พอเราพูดเนี่ยจริงๆมันคนละเรื่องเลยนะแต่มันไปเกี่ยวกันอ่ะ
ครับ ใช่คือเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่
อ่า
แล้วก็มีเทคโนโลยีเข้ามาเติมเต็ม
ใช่
ทำให้แข็งแกร่งมากขึ้น
ใช่แล้วพอมันมีองค์ความรู้อย่างเงี้ยถามว่า พอต่างชาติมาเห็น
ครับ
นะครับมันจะเกิดการยอมรับว่าเราทำการเกษตรที่มีระบบ
อืม
มีที่มาที่ไป
ครับ
มีองค์ความรู้ตั้งแต่ในเรื่องของประเภทของดินองค์ความรู้เรื่องพืช
อืม
นำเทคโนโลยีมาปรับใช้นะครับเพื่อที่จะทำให้มันได้ผลิตผลที่มันมีคุณภาพมากๆยิ่งขึ้นไปอีก
ครับ ราคาก็จะดีมากขึ้น
อันนี้ที่สำคัญนะฮะแล้วก็เขากำหนดแผนเอาไว้นะก็คือประมาณ4
ครับ
ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
นะครับ4 ปีข้างหน้านี่จะเห็นผลเป็น รูปธรรม
ครับ
นะครับแล้วก็ในพื้นที่ EEC ยังมีโครงการอื่นๆที่เกี่ยวเนื่อง ขอพูดอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับโครงการหลักๆของเขา4โครงการนี้
ครับ
มันจะเกิดขึ้นแน่นอนและจะสำเร็จในเร็วๆนี้คือ
อืม
รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
กำลังสร้างอยู่
2พัฒนาอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก
กำลังสร้างอยู่
3ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุด
กำลังเดินหน้า
อันนี้จะมา support แหลมบางอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็4แหลมฉบังอย่างที่คุณต้นว่า
คือทั้งสี่เนี่ยกำลังทำอยู่กำลังพัฒนาอยู่ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีนี่แหละชุดใหญ่ชัยภูมิเลย
ครับ ถูก ถูก ใช่แล้วอย่าลืมนะครับว่า4โครงการนี้รวมถึงที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ย ยังขาดคนที่จะต้องเข้ามาทำงาน
เป็นแสนตำแหน่งนะ
แล้วก็เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่3จังหวัดนี้
เป็นแสนอัตราครับ ครับ
นะฮะฉะนั้นนะครับสิ้นปี66นี้นะครับเตรียมตัวกันให้ดีนะครับใครที่มีศักยภาพมีความชำนาญไปเรียนรู้ไปฝึกฝนตัวเอง
อืม ครับ
รวมถึงเป็นโอกาสดีของน้องๆแน่นอนน้องๆเนี่ยที่เรียนสายอาชีวะเนี่ย
ครับ
ผมฟันธงได้เลยว่ามีงานทำแน่นอน
อืม
นะในอยู่ในพื้นที่ตรงนี้รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วย
ใช่
นะฮะ
ก็ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้มันหมุนเวียนดียิ่งขึ้น
ครับ ใช่ถูกต้อง
สำหรับ EEC นะครับ
ครับ เดี๋ยวดูประเด็นถัดไปนี่เป็นประเด็นที่เขารอคุณต้นอยู่
ครับก็
ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยรอคุณอยู่
เรามีอัปเดตทุกสัปดาห์
ว่ามาเลย
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
ครับ ครับผม
นะ ตอนนี้ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์กันตั้งแต่วันที่1เมษายนนี้
อือฮึ
สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนสำเร็จ
ครับ
ภายในวันที่26มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งกระทรวงการคลังเขาสรุปตัวเลขแล้วก็มีประมาณ
อืม
12.5 ล้านคน
ครับ
ก็เริ่มใช้1เมษายนนี้นะครับก็ใช้บัตรประชาชนของท่านเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็มีหลักๆเนี่ยมี5รายการ
อืม ครับ
นะครับ1ก็คือวงเงินซื้อสินค้า
อือฮึ
300 บาท 2 วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม100 บาทต่อรอบ 3 เดือน
ครับ
ก็คือเมษาพฤษภามิถุนาได้ส่วนลดรวม100 บาท
ครับ
3 คือวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารและเรือโดยสาร
อืม
เชื่อมโยงกันหมดเลยทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดได้วงเงินรวมคนละ750
ครับ
บาท
อืม
รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขส.
อืม
รถโดยสารเรือโดยสารที่ร่วมโครงการใช้ได้หมดกรุงเทพต่างจังหวัดได้รวมคนละ750
อืม ครับ
บาท
อืม
คนต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์ก็ใช้สิทธิ์นี้ได้เช่นเดียวกันเชื่อมกันหมดเลยนะครับรายการที่4เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า
ครับ อื ม
ไม่เกิน315 บาท
ครับ
1 ครัวเรือนใช้ได้1สิทธิ์นะครับซึ่งก็ต้องไปลงทะเบียนที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่ของท่าน
อืม
นะครับหรือว่าเว็บไซต์ของการไฟฟ้าในพื้นที่
ฮะ
นะครับและรายการที่5วงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินเดือนละ100 บาทนะครับซึ่งก็ต้องไปลงทะเบียนที่สำนักงานประปาหรือเว็บไซต์ของการประปาในพื้นที่นะครับ
อืม
ทั้งค่าไฟและค่าน้ำเนี่ยเมื่อท่านลงทะเบียนแล้วท่านต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด
ครับ
ก็คือค่าไฟต้องไม่เกิน315 บาท
อือฮึ
ถ้าใช้ไม่เกินบิลค่าไฟมาเป็นศูนย์เลย
อ
อย่างสมมติคุณออฟได้สิทธิ์เนี่ยเดือนเมษายนบ้านคุณออฟใช้ไฟไป300
ืม
บาท
ครับ
ไม่เกินใช่ไหมบิลค่าไฟมาศูนย์เลยไม่ต้องจ่ายก่อนด้วย
อ๋อ
เขาถือว่าได้รับสิทธิ์เลยแต่ถ้าเกิดใช้เกิน
ครับ อะฮะ
ก็ต้องจ่ายเองทั้งหมดตามปกติ
อื
ถ้าเป็นค่าน้ำเนี่ยก็จะได้รับส่วนลด100
ม
บาทอย่างสมมติค่าน้ำในเดือนเมษายนบ้านคุณออฟใช้ไป300 บาท
ฮะ
ไม่เกินใช่ไหมได้ลด100 บาทก็จ่ายเพียง200 บาท
200 บาทอืม
ไม่ต้องไปสำรองเงินจ่ายเองทั้งหมดก่อน
เหมือนที่ผ่านมา
อันนี้เขาจะตัดในระบบเลย
อืม
ก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์
อืม ครับ
และยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วภายใน 26 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
ก็เริ่มใช้ได้เลย 1 เมษายนนี้
บัตรประชาชนใบเดียว
ถูกต้อง
ใช้ได้ทุกงาน
ส่วนท่านที่ผ่านเกณฑ์และยังไปยืนยันตัวตนไม่สำเร็จหรือยังไม่ได้ไปก็ยังสามารถไปยืนยันตัวตนได้ก็มีประมาณ2
เออ เออ
ล้านคนนะครับก็ขอให้ไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทยออมสินธกส.
อืม อ้าวคุณต้นเดี๋ยวก่อนแล้วอย่างเงี้ย เขายืนยันสมมติยืนยันเดือนเมษาไม่ผ่านอย่างเงี้ยเขาไปยืนยันผ่านเดือน
ครับ
เมษาพฤษภาอย่างเงี้ยแล้วสิทธิ์เดือนเมษาก็ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ย้อนหลังเฉพาะวงเงินซื้อของ300 บาทเขาจะทบให้
อ๋อ
นะครับเขาจะทบให้ไม่ต้องห่วงนะก็ถ้ายังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จก็ไปยืนยันตัวตนหรือว่าถ้าไปยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยอย่างสมมติวันนี้ไปยืนยันตัวตนพรุ่งนี้ต้องตรวจสอบด้วยว่ายืนยันตัวตนสำเร็จหรือไม่
อืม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  ครับ ฮะ
ถ้าไม่สำเร็จอาจจะข้อมูลบัตรประชาชนมีความคลาดเคลื่อนหรือว่าใบหน้าอาจจะอ้วนขึ้นผอมลง
อ่า ครับ
ระบบไม่ผ่าน
อ่า
ท่านต้องไปที่อำเภอหรือว่าสำนักงานเขต
อืม ธนาคารได้ไหม
ไม่ได้ ให้เจ้าที่เขาแก้ไขข้อมูลในเรื่องของบัตรประชาชนก่อนแล้วค่อยกลับมายืนยันตัวตนใหม่อีกรอบหนึ่งที่กรุงไทยออมสินหรือธกส.
อ๋อ อ๋อ อ่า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  อืม
อันนี้ก็ฝากไว้
แสดงว่าถ้ามันมีข้อขัดข้อง
ครับ
นะในเรื่องของบัตรเนี่ยคือไป
อะไรที่บัตรประชาชนคุณต้องไปที่อำเภอ
ที่อำเภอก่อน
หรือสำนักงานเขต
อ่า
แล้วค่อยกลับมาที่ธนาคารอีกรอบหนึ่ง
อืม
ทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะตอนนี้ก็ไปเริ่มใช้สิทธิ์เดือนพฤษภามิถุนาตามรอบต่อไปแต่ว่าก็จะได้
อืม
สิทธิ์ย้อนหลังช่วยเหลือในเรื่องของวงเงินซื้อของอย่างเดียวเดือนละ 300 บาทก็คูณไปได้สูงสุดไม่เกิน3
อืม อืม
เดือน
แม่ก็ยังโอเคนะ
ก็ยังมีเวลา
อืม
ส่วนท่านที่ไม่ผ่าน
ครับ
ก็ยังสามารถไปยื่นอุทธรณ์ได้
อุทธรณ์อุทธรณ์
นะครับก็ไปติดต่อที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่นะไปยื่นอุทธรณ์และไปแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อย
ครับ อืม
ภายในวันที่1 พฤษภาคมนี้จากนั้นเขาก็จะมีการประกาศผลการอุทธรณ์
ครับ
และท่านก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
อ่า
อันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
ครับผม
ก็เริ่มใช้แล้วนะครับ1
อ่า
เมษายนนี้ครับ
ถัดไปนะครับเป็นของ ผู้สูงวัยกันบ้างนะครับ รัฐบาลก็เพิ่มประสิทธิภาพนะครับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงวัยนะครับเพื่อช่วยเหลือและก็อำนวยสะดวกให้พี่น้องประชาชนมากขึ้นครับ
ครับ
โดยจะมีกรณีนะครับหลักๆอยู่ 4 อย่างด้วยกัน
ครับ
กรณีที่1นะฮะคือการย้ายภูมิลำเนานะครับของผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ครับ
ก็ให้ไปปรับปรุงหลักเกณฑ์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงวัยให้รับสิทธิ์ในเดือนถัดไปในทันทีเลย
ครับ
นะครับเพื่อให้ไม่มีการเสียสิทธิ์อย่างเช่นเดือนนี้นะครับจะย้ายภูมิลำเนานะ แล้วแบบแหมกลัวเรื่องทรงเรื่องสิทธิ์เนี้ยเดี๋ยว
คือสมัยก่อนเนี่ยต้องเว้นช่วง
มันต้องเป็นช่วง
ตอนนี้ได้ต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องเลยครับไม่ต้องกังวล
แต่ท่านต้องไปแจ้งที่เทศบาลอบต.ปลายทางที่ท่านย้ายชื่อไปด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าย้ายแล้วย้ายเลยนะ ย้ายปั๊บต้องไปแจ้งด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะลืมนะต้องทำอย่างคุณต้นบอกนะว่าอย่าลืมนะต้องไปแจ้งเขาด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ทางกรมส่งเสริมครับก็จะตรวจสอบข้อมูลแล้วก็คำนวณงบประมาณให้นะครับเพื่อที่จะได้จัดสรรงบประมาณอย่างถูกต้องนะครับสองครับจะมีการปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดนะครับก็คือจะปรับการจ่ายเบี้ยให้ผู้ยังชีพณ
ครับ
วันที่ผู้สูงอายุเนี่ยครบ ในวันนั้นปีนั้นเดือนนั้น
ใช่คืออย่างสมมติ 70 80เนี่ย
อือฮึ ครับ
ก็จะได้ขึ้นอีก100
ใช่
ที่ผ่านมาเนี่ยต้องไปรอตุลาถ
อือึฮึ
งจะขึ้นแต่ว่าตอนนี้พอเดือนเกิดครบ
อือฮึ
70หรือว่า80เต็มปั๊บเนี่ย
ใช่
เดือนถัดไปท่านได้บวกอีก100เลย
ได้เลย อย่างเช่นวันที่1เมษาเนี่ยอายุ 70
ครับ ครับ
นะครับในเดือนถัดไปเนี่ยพฤษภาท่านก็จะได้เพิ่มเลย
ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องไปรอตุลาถึงจะได้ครับ
ต้องรอตุลา อันนี้ไม่ต้องรอนะฮะ
ครับ
แล้วก็3ครับกรมส่งเสริมการปกครองก็จะแก้ไขระเบียบนะครับเพิ่มเติม ในเรื่องของการ ลงรับ เงินผู้สูงอายุของอปท
ครับ
นะครับก็คือว่าเขาจะมีการจัดระบบให้มันอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนผู้สูงวัยได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วข้อสุดท้ายครับก็คือจะเร่งรัดกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์นะครับรับเงินเบี้ยยังสูง ขอไปครับรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนำเข้าที่ประชุมของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแล้วก็จะเอาประเด็นตรงนี้เอามาประกอบระเบียบเพื่อที่จะแก้ไขแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงวัยมากขึ้นครับ
ครับก็ปิดท้ายสั้นๆนะครับเรื่องฝุ่น
ครับ
PM 2.5 ตอนนี้
อือฮึ
สาธารณสุขรายงานว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้มีผู้ได้รับผลกระทบประมาณ 1.7 ล้านคนจากปัญหามลพิษทางอากาศ
โอ้โห 3 เดือนนี่นะ
ครับคือตอนนี้ก็เดินหน้าอย่างเต็มที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนอาสาสมัครนะครับร่วมกันควบคุมดูแลปัญหาหมอกควันโดยเฉพาะสาเหตุหลักๆเกิดจากไฟป่าที่มาจากฝีมือมนุษย์
อืม ครับ อืม
ที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ฮะ
หรือว่า มีความเห็นแก่ตัวก็ทำให้ผลกระทบในวงกว้างตอนนี้ก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาด
อือฮึ
กับผู้ที่กระทำผิดแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแส
ครับ
นะครับรวมถึงก็มีการจัดเจ้าที่ในการตรวจสอบตรวจตราการกระทำผิดต่างๆนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้คณะรัฐมนตรีนั้นติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะการแก้ปัญหาการเผาป่าและการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นควันนะครับตอนนี้หลายพื้นที่ก็เจอหนัก
อืม
นะครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันถือเป็นวาระแห่งชาติที่พวกเราต้องช่วยกันนะครับ
ครับ ขออีกนิดนึงได้ไหมนะอีกสักนิดนึงนะครับ
ครับ
นะขอเวลาอีกสักหน่อย
พูดเลยครับ
อันนี้ในเรื่องของ เลือกตั้งล่วงหน้า
ครับ
นะครับเพราะว่าวันเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนได้ถึงวันที่9 เมษายน
ครับผม
นะครับยังไงใครที่อยากจะเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตนะครับไปลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะครับ สามารถที่ไปยื่นคำขอได้ด้วยตนเองเลยนะครับหรือว่ายื่นผ่านทางนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับหรือจะยื่นคำขอทางไปรษณีย์ก็ได้
ครับ ครับ
นะครับเอาข้อมูลตามนี้แหละนะครับ ครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์กัน
คือเอาง่ายๆคือท่านไปที่อำเภอหรือว่าที่สำนักงานเขตหรือว่าลงทะเบียนทางแอป
อืม ครับ อืม
Smart Vote
ได้
หรือทางเว็บไซต์ของกรมการปกครอง
ครับผม
ได้หมดในการลงทะเบียนการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับแล้วก็การเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
ครับ ใช่ขอบอกไว้คือที่อยากจะบอกเพราะว่าแหมมันภายในวันที่9อ่ะ
ครับ
นะท่านจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับ
ครับผม
ภายในวันที่9 เมษายนนะครับ
ครับ
วันนี้ครับก็ถือว่า ครบนะไปเร็วๆหน่อย
ครับผม
นะครับฝากติดตามย้อนหลังนะครับคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับได้ทาง Facebook นะครับ TikTok แล้วก็ YouTube คนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ